สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ต้อนรับเข้าสู่เกม Helldivers เกมยิงสิ่งมีชีวิตรูปแบบอื่นที่มีรูปแบบทางพันธุกรรมแตกต่างจากมนุษย์นะครับ และนี่คือภาค 2 ด้วย ในตอนนี้ครับเราอยู่บนยานที่มีชื่อว่า Paragon of Eternity กำลังพิจารณาอยู่ว่าลงสงครามแนวไหนดีนะครับ แนวรบฝั่งตะวันออกดีไหม ที่มีพวกแมงเนี่ยสิงอยู่ครับ หรือว่าจะไปตะวันตกดีที่มีพวกจักรกลนั้นสร้างอุตสาหกรรมนิคมอยู่นั่นเองคือแต่ต้องบอกก่อนเลยว่ากว่าจะมายืนเลือกภารกิจได้เนี่ยต้องผ่านการฝึกมาอย่างทรหดโชกโชนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการฝึกความคล่องตัว ผ่านสิ่งกีดขวางต่างๆ ที่มีอุปสรรคมากมายครับฝึกการใช้อาวุธรูปแบบต่างๆ ที่มีให้เราในการปราบพวกแมงร้าย ฝึกขอความช่วยเหลือทางอากาศครับหรือแม้กระทั่งการเรียกปืนใหญ่มาระเบิดใส่พวกแมงก็ต้องฝึกเหมือนกันนะฮะและเมื่อฝึกเสร็จนะครับเราก็จะได้มาซึ่งผ้าคลุม ซึ่งผ้าคลุมนี้จะบ่งบอกว่าเราคือ Helldiver เต็มตัวแล้วครับผม นั่นแหละครับคือก่อนที่ผมจะมาสิงบนยานนี้ ต้องบอกว่านี่คือยานที่ไม่ใช่เพียงยานพักอาศัยนะครับแต่นี่คือทุกอย่างของเราเลย ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดยานอัปเกรดตัวละครให้มีความสามารถในการต่อสู้มากขึ้น ก็ทำจากยานนี้ หรือแม้กระทั่งการปรับเปลี่ยนชุดเกราะและอาวุธนะครับก็นี่เลยสามารถทำได้ แต่ก็ <laughs> ผมยังปลดล็อกไม่ได้มากนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เพิ่งเข้าเกมมาหมาดๆนะฮะ เรายังเลเวล1อยู่ ต้องผ่าน First Mission ก่อนถึงจะสามารถปลดล็อกฟังก์ชันเพิ่มเติมมาได้นะครับผม โอเคก็ไม่รอช้าดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราลงสู่ภารกิจกันเลยก็แล้วกันนะครับ จากหน้านี้นะ Galactic War ผมก็ตั้งใจว่าเราจะไปปะชาดากับพวกแมงก่อนละกันนะครับ ใน sector ทางขวามือ Terminid นะครับเขาบอกว่าใน sector Orion ตอนนี้เนี่ยมีการปลดปล่อยไปแล้วกว่า 89% ครับ เหลือที่ดาว Angle Venture น่าสนใจมากเรา warp มาเลยดีกว่า มาเติมที่ Venture เลยครับ อยากเป็นส่วนหนึ่งของการปลดปล่อยดาวนี้นะฮะโอ้โห รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมรบด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมีเจ้าของห้องเนี่ยเปิดอยู่แล้วนะครับ เราก็มาจอยกับเขา เลือกเกียร์ว่าเราจะเอาเกียร์อะไรไปสู้บ้าง เอาเป็น Offensive กับ Supply ครับ กด Ready Up ได้เลย นะ คน Create Server หรือว่า Operation นี้เนี่ยเลือกจุดโดดไปแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็น Drop Pod เนี่ยแบบ Warhammer Fantasy เอ้ย 40K สิ Fantasy มาอย่างไร ก็ไม่รู้หรอกครับว่าเผชิญหน้ากับอะไรอยู่ แต่เรามาแล้วด้านหน้าเจอสิ่งมีชีวิตที่หน้าตาไม่เหมือนเราครับ ก็ต้องกำจัดทิ้งซากพวกแมงสาบ แมงสาบอวกาศ เจอแรงกระแทกบางอย่างจากแมงสาบครับ แต่เกราะเราหนากว่ามันเจาะเข้ามาไม่เข้า โอ้โห นี่มันซีโนตสายพันธุ์ไหนวะเนี่ย <laughs> อารักนิกผสม คารานิตเหรอวะ ระเบิดไปแล้ว กระสุนเราที่ยิงใส่ไป เหมือนจะเจาะผิวหนังมันไม่ค่อยเข้าเลยครับ มันตึงเกินต้านน่ะ และมันเหมือนงอกอวัยวะใหม่ด้วย ตายภารกิจผ่านครับ เราสามารถสังหารไอ้เจ้าตัว A ได้ นี่คือภารกิจของเราคุณผู้ชมครับ ผ่านแล้วเหมือนกับว่าไอ้พวกสมุนมันหรือว่าลูกน้องเนี่ยไม่ยอมล่าถอยแล้วยอมแพ้หนีไปนะครับยังคงสู้ต่ออารมณ์แบบเกรี้ยวกราดขึ้น เพราะหัวหน้าตายแบบนี้เหรอ ก็ต้องสู้ต่อไปก่อนครับโอ้ ตึงมือมากไม่คิดว่ามาถึงเนี่ยจะสู้แบบนี้เลย แล้วก็ต่อไปคือต้องไปที่พื้นที่ beacon นะครับ เพื่อให้เราไปออกจากดาวดวงนี้ Go to the beacon let's go ไกลไหมเนี่ย โอ้โหเขาออกจากจุด รับตัวมาไกลมากนะครับ Be careful be careful left side left side เขาฟังเราออกมา <laughs> เขาไม่ยอมเปิดไมค์คุยกับเราเลยนะครับเพื่อนกด resupply มาเมื่อกี้นี้ ไม่แน่ใจว่าจะ drop ตรงไหนเหมือนกันนะครับผมเดินนำเขาก่อนดีกว่าคุณผู้ชมโอ้ให้ตายสิเป็นดาวที่โหเละเทะมากนะครับ สภาพอากาศกับ biome เนี่ยไม่เหมาะกับสิ่งมีชีวิตอย่างมนุษย์เลยแม้แต่น้อยนะครับเหมาะกับพวกแมงมากกว่านะไฮอะไรแบบนี้ นี่ครับด้านหน้าสัญญาณของ beacon เราเห็นแล้วครับผม ก็ต้องไปกด Active ครับ เข้าพื้นที่เป้าหมายจากนั้นโอ้ทางขวามือมี magazine ด้วยแต่แป๊บนึงครับกด Interact ก่อนนะโอ้โหขวาซ้ายขวาขึ้นซ้ายขวาลงซ้าย นั่นครับ2 นาที กว่าจะมีเครื่องมารับเรานะครับกระสุนผมตอนนี้เริ่มจะหมดแล้วครับผมต้องเติมก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มีสู้รบนะครับ กลับเป็น6แม็กอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนทางปีกซ้ายเหรอเพื่อน ยังไงดี ทางอื่นว่าไงทางอื่นไม่เห็นการเคลื่อนไหวนะครับมาทางปีกซ้ายอย่างเดียวเลยคุณผู้ชมฮะกดแท็บเพื่อตรวจสอบดู ตอนนี้เหมือนจะมาข้างหลังหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับนี่ไงโอ้โหมายืนยีฟันอยู่ได้ฮะ เอาก่อนเลยระเบิดมีครับเราจะไม่เก็บเอาไว้หนึ่งตัวก็ต้องปาใส่ไปก่อน <laughs> คุ้มหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็เน้นความสะใจนะครับเราบ้าคลั่งอยู่แล้ว กดแท็บเช็คครับทีนี้มาสองทางซ้ายและขวาเลยผมจะกันทางปีกขวาให้ เอา reload I'm changing mag please cover me อันนี้พูดบอกเพื่อนนะครับ แต่เพื่อนมาติดงานอยู่เหมือนกันด้วย ตัวใหญ่มาวะ Warrior Warrior Xenos เดี๋ยวนะเพื่อนช่วยด้วย ดีครับแทนเพื่อนหน่อยหลังเคลียร์ไปแล้วเผชิญหน้ากับมันต่อครับ แต่ถ้าว่าก็เงียบไปครับแผนที่โอ้โหหลังอื้อเลย Behind open fire I will throwing grenade ผมบอกว่าเราปาระเบิดไปเลยครับ สถานะกลางจอแจ้งว่าตอนนี้ระเบิดเราหมดครับสามารถเรียกใหม่ได้โดยการกด Ctrl เพื่อ resupply คุณผู้ชมครับเพื่อนเลือดน้อยมากเลยเพื่อนนายโอเคปะเนี่ย อ๋อฉีดมอร์ฟีนเข้าคอนะครับเลือดกลับมาเต็มเหมือนเดิมETA แจ้งว่าตอนนี้จะถึงพื้นที่เป้าหมายของเรานะครับในเวลาเพียงแค่20 วิเท่านั้น อีก10 วิครับให้เคลียร์โซนลงจอดด้วยรับทราบจะปฏิบัติตามนั้น และสุดท้ายครับ1 วิ 0เขาออกมาแล้วครับเขาบอกว่าจะมารับเรา pick up ขึ้นมา เตรียมตัวลงจอด touchdown จะสัมผัสพื้นในไม่ช้าแล้วเพื่อน Alright brother let's move let's move get out of here ไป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 
Countdown initiated.
<laughs> เข้าเลยครับ
Stand by for takeoff. Extraction complete. Pelican 1 beginning ascent.
Extraction complete เราออกจากดาวนี้ได้แล้วนะฮะ ใช้เวลาเพียงแค่ 5 นาทีในการจบภารกิจเท่านั้นครับผม Good luck guys กลับมาที่ยานเราก่อนคุณผู้ชมครับ ในตอนนี้มีระบบใหม่ๆปลดล็อกมาอื้อซ่าเลยครับสำคัญสุดเลยก็คือเรื่องของการจัดการยานครับ เพราะว่าการจัดการยานเนี่ยมันทำให้เราสามารถเรียกความช่วยเหลือจากยานไปเสริมในการต่อสู้ได้ ผ่านตรงนี้นะครับ ปืนที่ใช้ในการต่อสู้เพิ่มเติมปืน supply ปืนต่อต้าน ปืนใหญ่ ปืนไฟนะครับ มีให้เราเลือกใช้แบบโอ้โหหลากหลายมาก ถ้าไม่ชอบพวกเขาเหล่านี้นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นตัวปืนใหญ่จากกองยานได้เหมือนกันนะครับ ปืน Gatling ไหม Airburst ก็มี 120มิลลิเมตร380มิลลิเมตรหรือแม้กระทั่งตัวปืนเลเซอร์ก็มีให้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบอีกเนี่ย ก็จะมีตัว hangar โรงเก็บเครื่องบินนะครับ ไปเรียก airstrike ได้ ปืนกล ปืน cluster นะครับ นาปาล์มเนี่ยสงครามเวียดนามหรือเปล่าเนี่ย แต่เหล่านี้นะครับจะต้องพึ่งเรื่องของเลเวลแล้วก็เงินในการปลดล็อกด้วย ไม่ใช่ว่าเรียกใช้ได้ตามปกตินะครับ ต้องปลดล็อกมาก่อนนะฮะ อีกอันนึงคือชิปโมดูลยานนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของการอัปเกรด อยากให้ปืน supply แรงขึ้น ปืนใหญ่มีอัตราในการยิงมากขึ้นเครื่องบินมีความเกรี้ยวกราดมากขึ้นเนี่ยก็ต้องอัพจากพวกโมดูลยานนะครับ มันต้องใช้แต้มพิเศษนะครับ ก็คือแต้มสีเขียว สีส้ม แล้วก็ชมพูทางขวามือบนนี่ ไอ้แต้มพวกนี้จะเป็นแต้มที่มาจากการไปทำภารกิจนะครับ ไปหาเก็บมาจากแผนที่เอาเอง ก็ต้องพยายามหน่อยนะครับ ต่อไปคือเรื่องของปลดล็อกความยากง่ายนะครับ ในตอนนี้เหมือนจะไปถึงระดับ
Helldiver,
9 แล้วนะครับ
take command of the galaxy's liberation.
ให้ดูก่อน เผื่อไม่เชื่อกัน Easy Medium Challenging นะครับ สูงสุดคือ 9 เลย แต่ถ้าว่า 9 เนี่ย มันต้องเล่นผ่านระดับแรก ๆ มาก่อน อย่างเช่นตอนนี้ผมที่ Easy ใช่ไหมครับ ถ้าจะไปต่ออย่าง Medium เนี่ย ก็ต้องผ่าน Easy ไป คือเขาบังคับเล่นนะครับ เป็นการแบบว่าไต่ระดับอะไรแบบเนี้ย โอเค งั้นก็เดี๋ยวไปไต่ที่ดาวฝั่งตะวันตกไหมล่ะ ไปสู้กับแก๊งหุ่นยนต์บ้างดีกว่าคุณผู้ชมครับ พวกแมงเนี่ยน่าจะไว้ก่อนแค่นี้ ไปครับ แนวรบฝั่งตะวันตก เอาละครับ ตอนนี้วอล์กมาที่ระบบดาวอุบานีนะครับ ระบบดาวนี้ฝ่ายหุ่นยนต์ครอบครองพื้นที่อยู่นั่นเองนะครับ เราก็มาคุกคามเขา ภารกิจเราก็คือทำลายเสาส่งสัญญาณของแก๊งสกายเน็ตนะฮะ <laughs> สกายเน็ตก็มาเทอร์มินเตอร์ คำแนะนำจงจำไว้ว่าถ้าศัตรูมีอาวุธหนักนะครับ การเลือกใช้อุปกรณ์ให้เหมาะสมก็สำคัญเหมือนกันนะฮะ สามารถสร้างความแตกต่างได้ โอเค ตอนแรกว่าจะไปความยากที่ medium แต่มันไม่มีภารกิจโชว์นะครับ เพราะว่าต้องผ่าน easy ไปก่อน ก็หาตั้งนาน ตอนภารกิจแมงเนี่ยเราสติหลุดนะครับ มันจวนตัวลืม supply นะ แต่ตอนนี้เพิ่งเริ่มนะครับ เรียก supply เป็น machine gun ก่อนแล้วกัน ปืนกลหนักครับ ต้องเอาไปกราดยิงผู้ศัตรูร้ายของเรา มาตามเวลาเป๊ะเลยนี่กระบอกโตครับโอ้โห อันบักเอกทางฝั่งซ้ายมือมีสัญญาณ beacon บางอย่างอยู่นะครับอันนี้ interact เข้ามานะครับ มันคืออะไรเนี่ยอ๋อเป็นเหมือนใบที่เสนอ quest ย่อยนะครับเอารางวัลเพิ่ม อันนี้ก็ข่าวดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้ฝ่ายเรามีเพื่อนมาเติมแล้วครับ L3 แล้วนะเราคือ F1 นะเช็คพื้นที่ภารกิจครับคือด้านหน้าเรานี่เองแล้วก็ส่วนทางฝั่งของซ้ายมือเราเนี่ยจะเป็น outpost นะครับซึ่งมันออกมาต้อนรับเราแล้ว คือ outpost ถ้าเราไปปิดได้เนี่ยก็จะได้รางวัลเพิ่มไม่ว่าจะเป็น XP หรือตัวเงินนะครับแต่ก่อนอื่นเลยในเมื่อด้านหน้าคือเป้าหมายหลักนะครับผมขอเรียกเป็น Orbital Strike ลงหน่อยเอ้า
Orbital strike.
เผื่อเจอการต่อต้านอย่างหนักนะครับมีตัวใหญ่ด้วย Strike ลงนะครับนี่ Terminator ตาแดงก่ำดาบสีแดงโลกตาแดงพร้อมระเบิด ระวังเนตรับ Impact จอสั่นนิดหน่อยครับไม่เป็นไรฝ่าไปได้อยู่ โอเค ตำแหน่งภารกิจว่าไงบ้างเราอยู่ตรงกลางแล้วนะครับนี่คือภารกิจเรา ทำลายเสา antenna ยิงไป4/12ครับโครงเสาไม่น่าใช่กระสุนหมดครับเดี๋ยวผมขอบรรจุก่อนสักครู่หนึ่งเพื่อนคุ้มกันให้ด้วย นานหน่อยฮะการบรรจุ ได้มาอีกเป็น4นะครับรวมเป็น8 12 ภารกิจ complete main quest เราผ่านแล้วครับต่อไปคือ side quest ในการระเบิด outpost ต่อแต่เพื่อนไม่ระเบิด side quest นะครับเพื่อนนี่วิ่งป่าล่าไปนู่นเลย <laughs> รอด้วย คือไม่รู้ว่าเขาจะไปไหนเหมือนกันนะครับแต่เป็นว่าตามก่อนดีกว่าเพราะว่าคนเดียวเนี่ยมันเสียวสันหลังวาบเลยนะครับ ภารกิจนี้อ๋อเพื่อนไปเก็บตัว sample นะครับได้ไงเป็น2แต้มแล้วจะเห็นได้ชัดเลยว่าทางฝั่งขวามือตอนแรกมันคือ0/14ตอนนี้เป็น2/14แล้วนะครับเอาไว้อัปเกรดโมดูลยานก็ดีเหมือนกันเพื่อนขอบคุณที่ไปเก็บมาให้นะครับ เอาละส่วนเราเดี๋ยวผมไปที่ beacon ดีกว่าเนอะ โอ้แน่นมากมาเป็นขโยงครับสกัดกั้นไม่ให้เราหนีบางตัวยิงเจาะเกาะไม่เข้าด้วย Camera shake เนี่ยอาจจะเกิดบ่อยนะครับเพราะนี่คือปืนกล heavy machine gun เลยคุณผู้ชม หมดเสียงปืนดูสงบลงนะครับเหมือนจะคลี่คลายเอาเป็นว่าเราวิ่งไปยังตัว extraction เลยก็แล้วกันนะฮะเพื่อถอนกำลังออกจากพื้นที่นี้ ว้าว
Calling in extraction.
ใส่รหัสสมบูรณ์ครับใช้เวลา2นาทีในการเรียกเครื่องมารับแต่ตอนนี้ผมต้องเติม supply ก่อนเพราะว่ากระสุนผมเนี่ยแทบจะไม่เหลือแล้วครับ supply นะ ขอกระสุนเพิ่มหน่อย
Calling down supplies.
เพื่อนกำลังตามหลังเรามานะครับเอาละ ฉากนี้ยังไงก็สะใจเหลือเกินนะครับถ้ามันทับใส่หัวพวกเอเลี่ยนเนี่ย <laughs> จะบันเทิงกว่านี้หลายเท่ากระสุนครับบรรจุให้เสร็จเพื่อนจะไม่หยิบกระสุนเพิ่มนะครับเหมือนเพื่อนจะมีอยู่แล้วป่ะงั้นผมขอเหมา3ลูกเลยก็แล้วกันครับศัตรูมาข้างหลัง ข้างหลังยังว่างเปล่านะครับเงียบกริบเลยอึมครึม หรือว่าอ้อมไปข้างหน้าหมดหรือเปล่าตรวจสอบแผนที่ใช่ครับข้างหน้าเพื่อนเรานี่เองนะโอ้เพื่อนปืนไฟฟ้าเลยนี่หว่าแต่เรามี Eagle ครับเดี๋ยวเราเรียก Eagle มาเสริมการยิงหน่อยเพื่อความเท่นะโดนหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ขอเสริมไว้ก่อน มาเสริมยิงไปแล้วครับ <laughs> ทางปีกขวาเรามี Orbital cooldown เสร็จแล้วครับใส่เลย ตรงนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นชัดนักนะครับเดี๋ยวเป็นว่าทางฝั่งซ้ายมือน่าจะเห็นชัดกว่า <laughs> ยังมีโผล่อีกเนี่ยแสดงว่ารอดพ้นจากการระเบิดสิท่า โอ้โห Titanfall นี่ว่าหุ่นยักษ์หล่นจากฟากฟ้านะครับตัวเบ้อเริ่มเลย ระวังนะเพื่อน ยิงอวัยวะส่วนอื่นแทบจะไม่ได้รับความเสียหายนะครับต้องยิงส่วนแดงๆที่เป็นศีรษะมันนั่นเองคุณผู้ชม เหลือเวลาเพียงแค่30วิครับ แต่หุ่นยักษ์ก็มาไม่เลิก โอเค ว้าว <laughs> ระทึกดีครับไม่อยากจะนึกเลยว่าความยากประมาณ Helldive ระดับ9เนี่ยมันจะแน่นขนาดไหนนะฮะแค่ Easy นี่ก็กระอักกระอ่วมแล้วนะครับผม โอเคกระสุนหมดครับผมขอเติมไป2แม็กแล้วเหลือเวลาเพียงแค่5วินาทีเครื่องก็จะมารับเรานะครับ โอ้โหแล้วเพลงนี่บอกเลยว่าระทึกมากนะครับคือเพลงไม่รู้ว่าจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะเนี่ยหวาดเสียวเหมือนกัน แต่เพื่อความบันเทิงครับเปิดไว้ก่อนดีกว่า <laughs> คลิปนี้คือคลิปนำร่องนะครับคลิปต่อไปต้องปิดเพลงแล้วมั้งเนี่ย มา Shuttle Landing นี่คือโซน Landing ครับ เอาละ brother ถอนกำลังครับ ขึ้นเครื่องหนีก่อน
Pelican 1 preparing to depart. Shuttle launch in 20 seconds.
เพื่อนถอยหลังเข้าอย่างเท่เลย
Pelican 1 beginning ascent.
การถอนกำลังเสร็จสมบูรณ์ครับ เสร็จสิ้นภารกิจบนดาวอูบาเนียครับต้องบอกเลยภารกิจบนดาวนี้ให้ความรู้สึกแตกต่างจากดาวแมงโดยสิ้นเชิงนะครับดาวแมงเนี่ยเราไม่ต้องหา cover ก็ยิงกราดอย่างเดียวใช่ไหมล่ะครับแต่ดาวเนี้ยต้องคอยหา cover กำบังไว้เพราะศัตรูมีปืน <laughs> มันยิงปืนเลเซอร์มาหาเรานี่ถ้าไม่หลบก็อักเลยครับสรุปภารกิจ quest หลักครับเราทำผ่านก็ได้มาซึ่ง XP 100 แล้วก็เงิน 500 quest ตัวเลือกนะครับอันนี้ไม่ได้ทำก็ไม่ได้มา player ที่ออกมาได้ก็มี2คน XP 40 กับเงิน 100เคลียร์ outpost นะครับเราไม่ได้เคลียร์เราออกมาก่อนใช่ไหมก็ไม่ได้ XP แล้วก็จะมีแต้มเวลานะครับได้มา นั่นแหละครับคือสรุปภารกิจโดยรวมคือ 5 ดาว Victory ชัยชนะนะครับ Station ได้เงินมา 2 ทองด้วยซึ่งทองนี้ก็เอาไปปลดล็อกโคกของแต่งกายหรือว่าซื้อยุทโธปกรณ์ในการสู้รบใหม่ๆนะฮะ sample 2 ดวงครับได้มาเพื่ออัปเกรดโมดูลยานนั่นเอง เสร็จแล้ว War Impact ความคืบหน้าขึ้นมาจึ๋ง <laughs> <laughs> ไม่ได้ว่าเป็นจึงเล็กๆของความก้าวหน้าในการปลดปล่อยระบบดาวนี้นะฮะ กับยานครับ โอ้โหเป็นไงคุณผู้ชมเกมนี่คือ รายละเอียดในการจบภารกิจเนี่ยถือได้ว่ายิบเลยนะฮะแจ้งมายิบเลยว่าเราทำอะไรบ้างไม่ทำอะไรบ้าง นี่คือถ้าจะชนะนะฮะเรากลับเข้าสู่บนยาน Paragon of Eternity แล้วนะครับครับก็เป็น
May you always have a
ประมาณนี้ก่อนแล้วกันคุณผู้ชมครับสำหรับเกม Helldivers 2 นะฮะเดี๋ยวเอาไว้ผมไปปลดล็อกความยากเพิ่มเติมมาใหม่ดีกว่าแล้วก็ค่อยกลับมาสู้กันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าวันนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นภารกิจที่บังคับให้มือใหม่ต้องทำถ้าไม่ทำก็ไม่สามารถปลดล็อกความยากต่อไปได้นะครับผมเอาไว้ผมจะไปปลดล็อกมาให้แล้วกันนะครับเดี๋ยวตอนต่อไปเนี่ยความยากความหนาแน่นของ monster ต้องเยอะกว่านี้แน่นอนนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเราสามารถกดปุ่ม R ได้นี่เลยเป็นการช้อปปิ้งแต่งตัวใหม่ซื้อปืนใหม่มาใช้นะครับผมมีตอนนี้ 25 แต้มซื้อชุดเกราะใหม่มาใช้เลยดีกว่าไหมเนี่ยโอ้โหดูเป็น Terminator ขึ้นเยอะนะครับไม่เอาดีกว่าผมไปซื้อปืนนี่ครับกระบอกนี้ใช้ 8 แต้มในการเคลมนะครับแล้วก็ผ้าคลุมใหม่โอ้โหดูจ้าไปอีกใช้ 3 แต้มด้วยนะโอเค เท่านี้ครับในการซื้อของใหม่มีให้เราเลือกค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้เงิน cash เนี่ยซื้อก็ได้เหมือนกันด้วยแต่อย่างไรซะนะครับในวันนี้ขอตัวพักก่อนกันละกันนะครับเดี๋ยวสงครามคราวหน้าจะมีอะไรรออยู่บ้างก็รอดูกันละกันนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สงครามครั้งต่อไปบ๊ายบายไปแล้วนะครับผมขอบคุณที่แวะเข้ามาดูมากนะครับ